ไอ้ มื้อนี้พี่น้องทางแฟนเพจเขามาหลายหลายบ่ว่าสิเป็นทางยโสนะครับทางอู้สปปลาวพี่น้องทางสกลทางหยังเพิ่นเขามาหลายเฮาเขารายการเลยไอ้เพิ่นมาหลายครับ
ครับ พอได้เวลาจังกูก็มา
ตอนนี้
คือเก่า ขอฝากเสียงลำเสียงเว้า ผสมใส่ลมไปหาแฟนแฟน
แต่
กะน้อยจังโก้หนึ่ง
ผมเต่าบ้านนาคิดฮอดเหลือแสนขอฝากเสียงลำเสียงแคนไปหาแฟนๆเสียงลำยามบ่าย
แฟนเสียงลำยาม
ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการ
เสียงลำยามบ่าย
ครับผม
กะน้อยจังโก้หนึ่งครับ
เต่าบ้านนากราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะพี่น้องครับยกแรกแหกมันนะครับเดี๋ยวเฮาสิเว้าถึงเรื่องเขาเรื่องน้ำกันจักน้อยไอ้มือนี้
กราบสวัสดีครับสวัสดีทุกคน พอว่าอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าอยู่น้ำทงไห้ทงหน้า
เก็บเกี่ยวผลผลิตนะตัว
เก็บเกี่ยวผลผลิตและก็เงินคำกำแก้วก็สิเต็มอึ้งตึง
ครับ <laughs> เว้าดีเว้าดี
ช่วงเดือนสิเข้าสู่เดือนไอคริสต์มาสเนี่ย
ครับผม คริสโอ้
แล้วโอ้ยให้ไม่ไงว่านะ
ย คิด
อันจังก็ยังว่าว่าพานเนี่ยไม่ไงว่าดีกว่าอย่าลืมนะคะมิสคริสต์มาสนะคะคริสต์โอ้ยไม่ไงอวยหนาไปทั้งพุ่น
เดือนยังก่อน โอ้ยยังมาคิดมากเลย
ไอ้ก่อนบอลนั่นแน่ก็กระจับว่าผมคือกันได้ก็กระตายหลังจากไปขายบักแตงโมกำมาเดี๋ยวมีแตะหน่วยงามๆเดี๋ยวก็
หน่วยงามๆใหญ่ๆ
ไปบอกพี่น้อง
เงาะมาตั้งแต่ก่อนเงาะ
งอนเดี๋ยวมาจากจันทบุรีแตบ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 
จันทบุรี แต่ พี่น้องครับนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องนะครับกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตตอนนี้ไอ้ครับชาวนาเฮาเนาะกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวเขา
ครับ เกี่ยวเข่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็สิมีเงินมีคำ
มีทองมีอย่างหมดแล้ว
ไป ท่องหยองกับพากันใส่แล้วก็ส่งไม่เสือไม่ใส่อวดกันช่วงปีใหม่นี่แหละพี่น้อง
ครับผม สุดยอดว่าไอ้ครับและกะเขาครับช่วงบรรยากาศหนาวๆอากาศนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับอีสานบ้านเฮาเนาะไอ้เนาะ
สุดยอดสุดยอด ครับ แล้วก็ช่วงต่อจากนี้ไปนี่พี่น้องสิมีการสังสรรค์กันตัว
มีครับมีนะครับผม
ครับเขาเรียกว่าฉลอง1 ปีเหนื่อยมาแล้วก็ปีใหม่นี่แหละเราจะฉลอ
โอ้โห
ง
ต่อมานะครับจังโก้นะครับเตรียมสถานที่ไว้แล้ว
อยู่ใส่
ผูกอู้ไว้ต้นบักม่วง <laughs> เอาไว้ถนอนถามู
และก็สิพยายามพี่น้องอยู่ทั้งยโสธร
ที่ไปยโสธร ครับผม
เดินพรมแดงงานปีใหม่
ครับผม
พี่น้องป้องไปจองจินตราผู้หลับเต็มวงเลย
ครับผมเป็นงานเลี้ยงของบริษัทเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อยู่เขาเอ่นมางานแดดเดินผมแดดบริเพราะบริษัทเป็นจัดยิ่งใหญ่
งานเดินพรมแดง ครับ
นะครับผม
พี่น้องป้องไปร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ไปสังสรรค์กันยิ่งใหญ่เลย
ครับ ครับผม
แล้วก็ request มาแล้วบอกว่าอยากฟังหนังหอย
อยากฟังน้องหอยนี่บ่พลาดครับผม
แล้วก็ก้อนหินที่มีหัวใจ
ตัวนี้ก็บ่พลาดครับผม
สถานะหมอลำน้ำตาหยดปวกคุณ request มาเลย
ว่าไงตอนนี้บ่ครับผู้จัดการรีดไปหมดแล้ว
ว้าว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 
นะครับอ่ะเข้าสู่รายการยกแรกแหกหมานจบไปว่าหันคำสาบานเคยแมงมุนจากน้องยุกิบุญมวล
ครับผมผลงานเพลงมวลๆและก็เต๋าบ้านนาแสดงเป็นพระเอกแสดงดีครับหมอนี่
แสดงดี หลายเรื่องแล้วได้ไอ้หลายเรื่องแล้ว
อันเต๋าบ้านนาตอนน่ะแม่ไปยืนเบิ่งอยู่อันข้างแม่น้ำมูลเนาะ
แล้วจะไปอยู่บ่
ไปอยู่ไปซ่อมเบิ่งโอ้ยนางเอกก็งามมันนอนอยู่ตักเต๋าบ้านนา
แล้วลูกเร็วโหดนะไอ้เนาะ ที่จริงภูมิกับมันกำกับบ่เป็น
ช่วงที่เขากำกับบอกว่าลูกคัดเต๋าบ้านนาว่าคัดอีหยังเร็ว
การที่อย่างว่าจะนอน
ว่าจะนอนใส่ตักกัน้ขัดโอ้ย
โอ ย บักผู้จัดการบักนี่ผมบ่เอามันมาเห็นแล้ว เอิ้นมันบักโลด
หมอนน่ะ
บักน้อยๆนี่
ตกงานไปแล้ว
ไรมันหนีได้ไรมันหนี
รับผู้ใหม่มาแล้ว
เอาคือเอาบักผู้เว้ากันน้ำเฮารู้เรื่อง
ครับผม
เออ
ผู้สาวงามๆมานี่ให้โอกาสเต๋าวันหน้า
ครับผม
โอกาสอื่นนี่มันบ่ค่อยโสภา
ครับผม
โอกาสทำการแสดงนี่มันทำท่าจริงไปน้ำเด้
อ้าวเดี๋ยวมันสิเข้าไปเรื่องจริงพี่น้องครับ
โอ้โทษฮะ
เดี๋ยวเอาช่วงไหนกันนั้น
ครับแล้วบอกว่าบางที่พวกเฮาเว้ากันมวนมันก็แม่นอยู่
เห็นใจเรานะ
แต่ว่ามันไปยากอยู่หม่องทั้งข่อยพุ่นเลย
เวลาเมียบานข่อยว่าได้นอนเป็นยัง้ไงช่วงนั้นนั่นเนี่ยเป็นไง
โอ ย ว่าเพิ่นว่าเธอไปทำอะไรอยู่ที่ไอ้ป่าทาย
เออ เออ
เอ้าไม่ได้ไปนะก็เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วทุกอย่าง
เออ
มันไม่ได้ปลอดภัยไปค้างอยู่3 วันว่ะตอนนี้
ไอ้ครับมันเป็นดาบสองคมเรื่องหนึ่งครับ
เธอรู้มาจากไหนรายการวิทยุดังเขาพูด
เราผัดเป็นแฟนรายการเสียงลำยามบายเฮาครับแฟนไอ้สุกันนั้นนี่
แล้ว เพราะว่าเราจะหูความเคลื่อนไหว
เออ จะถูกครับเกินไป
ครับว่าไปไสมาไสเนี่ยเนาะ
ที่นี่เขาอย่ามาบอกออกอากาศด้วย
ครับ
หัวแตกเลยหัวแตกเลยแล้ว
เขา มีครั้งหนึ่งเต๋าวันห้านี่เนาะ
เออ
พี่ท่อนกับป่าใหญ่
อีกแล้ว
กับป่าใหญ่เนาะ ที่แรกกับหัวเต๋อหัวเตินเบาดีเต๋าวันห้าเป็นคนมักขี่เบาเล่น
เอาผมคือความสนุก
เบาหยอกเบาหยอก
ครับเราต้องมีความสนุกสนานพี่มันต้องมีความผ่อนคลาย
แป๊บเดียวบรรยากาศดีว่ามันไฟใหม่
<laughs> ว่าเป็นไฟใหม่กองฟาง อ่ะพี่น้องครับในช่วงนี้ครับผมนะครับข่าวสารนะครับจะมาแจ้งกับพี่กับน้องไอ้ครับผมเอาเพลงใหม่ก่อนกันแล้วกัน
ผลงานใหม่ล่าสุดตอนนี้ทาง เอคนสร้างภาพ
ถูกต้องครับ
แล้วก็น้ำเพชร
น้ำเพชรสตูดิโอ
สตูดิโอ พากันไม่ได้นอนทั้งคืนทั้งวันเลย
ครับผม
ในการเลือกเฟ้นฟุตต่างๆที่น่าชม
อื
เอามาตัดเป็น
ม
MV
อืม
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นอินไปนำ
ครับผม
เอาแล้วคือว่าเราให้พ่อ
แม่นครับ
โอ้
เป็นเพลงที่มันมีความซึ้งอยู่ในตัวนะครับความหมาย
โอ้ มันเค้นน้ำตาออกมาได้เนาะ
แล้วก็วันนี้นะครับพี่น้องนะครับจะได้รับชม teaser นะครับจากทางบริษัทแคนไนเนาะไอ้เนาะนะครับอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆด้วยพี่น้องเด้อรอ
วู้ แม่ ติดตาม
หลังจากจบรายการเสียงลำยำบายนะครับพี่น้องครับจะได้รับชม
นาน
teaser มื้อนี้นะครับฉบับ
ครับ
teaser เลยนะครับฉบับ MV เลย
โอ้ ครับผม
นะครับผมว่า
จะได้ดูบทบาทการแสดงว่ามันเป็นยังไง
ใช่แล้วนะครับ
และก็เพลงนี้ที่มีเนื้อหาดีแบบนี้นี่แล้วมันจะออกมาแบบไหน
ครับผม อ่ะฝากไปน้ำกันแล้วกันครับพี่น้องครับก้อนหินก็มีหัวใจ
ก็มีหัวใจ
On air ครับผม 26 พฤศจิกายน
9 โมงเช้าพลาดไม่ได้แน่นอนครับท่าน
ว่าไว้ง่ายครับอีก 2 มือ
อุ๊ย
นะครับพี่น้องครับอยู่หน้าจอนะครับผ่านทาง YouTube จินตราชาแนลเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
Subscribe ไว้เลย
ถูกต้องแล้วนะครับผม
พบกันแน่นอนกับผลงานของอาจารย์ปรีชาปัดภัย
สุดยอดเลยนะครับผม
ก้อนหินก็มีหัวใจ
พร้อมทั้งประชันบทบาทครับผมพระเอกนางเอกคู่ขวัญกันนะครับ น้องเอมิราพร้อมด้วยน้องวายยุทธพิชัย นี่เป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญเด้ตอนนี้เนาะ
แสดงดีมาก แสดงสมจริงสมจัง
แมนนะครับ
จนมีการอุบิเหตุในการฉากไล่กันเนี่ยตกหลุม
ครับผม
หลุมกี่โปม
ฮะ และก็พี่น้องที่ขอเบื้องหลังมานะครับทางบริษัทแจ้งมาแล้วครับ
ครับ
ขอให้ปล่อย MV ก่อนครับ พี่น้องจะได้รับเบื้องช่วงเบื้องหลังกัน
ปาด
นะครับ แบบเต็มอิ่มเลยนะครับ เบื้องหลังแบบว่ามันเกิดนี่อย่างแน่
นาน ครับ
นะครับ การถ่ายทำเพราะว่ากะใส่เวลาโดนพอสมควรเนาะ
ช่วงที่ว่าอุบิเหตุแล้วก็ตกหลุมกี่โปมอ่ะ
อ๋อน้องแหลดดมอ่ะ
<laughs> ขาบาดเจ็บเลยได้ครับ
<laughs> ครับน้องเขาแดดดม
บาดเจ็บแต่ว่าก็มีสปิริตมาก
ใช่ครับผม
น้องก็แสดงต่อได้ครับ
ถูกต้องเลยนี่ขออนุญาตนะครับผมพี่น้องเขามาคักมาแน่
สุดยอดมากๆวู
นะครับอ่ะพี่น้องหยิบอันเดี๋ยวเพิ่ง
้
สับไปใส่เด้อนะครับถึงจะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแต่เขามีเวลาอีกหลายอยู่
ครับ
นะครับผม
มีหลายสิ่งหลายอย่าง
มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะครับขอสวัสดีพี่น้องไปทางแฟนเพจทุกๆท่าน
ครับ
นะครับ
โอ
แล้วก็ทาง้ เพจจินตลาพระม้วนนะครับ
ครับ
นะครับผมแล้วก็เพจจินตราบุญลาภเนาะไอ้เนาะทุกๆเพจเลยก็แล้วกันสวัสดีครับไปยังน้องแม่นๆนะครับเกี่ยวเข่าอยู่ทางยโสธรเป็นยังไงครับผมเอารายงานแน่
ครับ นี
นะค่ รับผมน้องเม่นอยู่เกี่ยวเข่าอยู่ทั้งรถเกี่ยวนะครับผม
โอ้ อยู่ต้องรถเกี่ยวเลยบ่
อยู่ทั้งรถเกี่ยวเลยครับผม
อือหือ
คุณสราวุธมุกดาเป็นยังไงเนาะน้องออมสิน
ตอน กำลังลำรวยผู้เหยียบครับ
ไปเอาตารางวัลเนาะไปเอารางวัลให้เพื่อนบอกไอ้
เอารางวัลตอนนี้เพิ่นล่ามไปผุนตัวไปทางไอ้บึงกาฬ
ครับผม ไปทางเมืองการไปทางอ๋อเพื่อนไปทางหลวงปู่ศิลามือนี่
หลวงปู่ศิลาอะไรกับบึงกาฬ
ครับผม
บึงกาฬตอนนี้เพิ่นกำลังเข้มข้นในการโปรโมทจังหวัดของเพิ่น
แน่นอนครับผม
และก็จะเปิดสนามบินเร็วๆนี้
ใช่แล้วนะครับผม
จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบสุดๆเลยทีเดียว
เอาเห็นบริษัทแจ้งมาบอกว่าจินตลาภูลาภเขามีเซอร์ไพรส์อะไรเรื่องบึงการอะไร
อะไรเกี่ยวกับไอ้จังหวัดบึงกาฬนี่แหละ
ไม่ เหรอ
โดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามและก็อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรี
เอ้าทั้งผู้เรียบเรียงทั้งไอ้ผู้ประพันธ์เลยเหรอพี่
เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ
เป็นเรื่องแปลกเนาะ
เดี๋ยวเขา
แจ้งมาแล้วเหรอ
เพิ่นแจ้งมาบอกว่ารอฟังข่าวดีว่าสันว่า
อ๋อเราฟังข่าวดี
ครับ
เอาจังสิพี่น้องครับเดี๋ยวข่าวๆนะครับว่ามันจะเป็นกับเรื่องนี้อย่างนะครับทางจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับแต่ที่แน่ๆคือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมใช่ไหมพี่
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวกับจังหวัด
จังหวัด
และก็เกี่ยวข้องกับสาวเสียงพิณจินตราภูลาภด้วยเนาะ
ด้วยเพราะว่าสาวเสียงพิณจินตราภูลาภเคยไปฟ้อนล่ำตัว
ใช่ไหม แน่นอนครับผมอยู่ทั้งบึงกาฬแถวนั้นไปบูไปดู
อืม ครับ แล้วช่วงที่จินตราภูลาภไปแสดงเป็นวงใหญ่แปลกบ่ ไอ้บุญเกิดหนูห่วงไอ้กีหนูห่วงแล้วก็ไอ้ใหญ่เพิ่นสามไอ้น้องมาเยี่ยมเยียนวงจินตราพูนลาภ
เออ ว่ายังไงว่าเพิ่นเดินทางมาจากทางสปปลาวแม่นบ่โอ
สปป. ลาว แล้วก็มาขอความอนุเคราะห์อยากได้ชุดแดนเซอร์เพื่อไปบูรณะวงเจ้าของก่อน
้ โอ้ย อยากได้ชุดแดนเซอร์เพื่อที่จะไปวง
วงของ
โอ้
บุญเกิดหนูห่วง
ก็สาวศิลปินมึงก็เลยเอาให้
มอบให้เลย
มอบให้ถือว่าไปใส่เพื่อเผยแผ่วัฒนธรรมซอยกัน
ครับผม
แม่นอยู่บ่อายเป็นแบบนี้บ่
ถูกต้องครับท่าน
ครับผมอ่ะขอขอบคุณครับผมผู้สนับสนุนหลักก้อนครับช่วงนี้ครับผม
โว้
กราบขอบพระคุณครับไปยังเจ๊กุ้งที่อำเภอเตางอ
เตางอย
ย
ของดีของฝากของตอน
ครับผมไป
หน้าหนาวนี่เหมาะที่สุดเลย
มีอย่างไรครับผม
ของฝากของตอนเสื้อผ้าหนาแพร่จากพญาเต่างอยดินแดนแห่งคนไปทำบุญเยอะแยะ
ถ้าหน้าหนาวก็ ถ้าหน้าหนาวก็ต้องผ่าพันข้อก่อนอันดับแรก
ปาดงามคักงามคัก
ความสวยงามนะครับงามแน่นอนนะครับผม
ครับ อ๋ออยู่ข้อไหนก็แมนบ่
นี่ครับแมนครับผม
โอ
แล้วกับว่ามีซ้ำนี่ครับมีเยอะมากมากมากมายหลายลายหลายสีนะครับพี่น้องไปนะครับแล้วก็ราคาถูกมากถูกจริงๆนะครับ
้ หลาก หลายลาย ครับ
ไปทำบุญด้วยไปเอาเลขน้ำ
นี่ น่าน
<laughs> ไปเอาสามตัวตรง
ครับ
นะครับไปแจ้งเลยครับพี่น้องครับไปร้านเจกูที่อำเภอเตางอยไปแจ้งมาเลยครับไอ้ครับ
ไปแจ้งว่าฟังรายการจังก้นหนึ่งเต่าบ้านนา
นั่น
ลดพิเศษ 50% และก็เลี่ยงเขาเลี่ยงน้ำพร้อม
นั่น เพื่อนน่ะนะ
เพื่อนใจดี
เพื่อนใจดี
แล้วก็จะมอบดอกไม้เพื่อไปไหว้พญาเต่างอยเพื่อหาให้เบิร์ดอำนวยความสะดวก
ครับผม
พาซินพางามแบบนี้ครับ
ครับผม
จินตลาผู้ลาบน้องเพลงพิมรดาเคยใส่ฉลองลำบวงสรวงพระธาตุเชิงชุมมาแล้วครับท่าน
หมายถึงว่าเป็นผ้าพื้นเมืองของชาวจังหวัดสกลใช่ไหมครับ
สุดยอดมากครับใช่แล้วครับ
แน่นอนเลยเนาะ
โอ้
อ่ะเจ้านายกับเขากราบขอบพระคุณครับผู้สนับสนุนเท่ากันแล้วกันเจ๊กุ้งเที่ยวอำเภอ
เต่างอย
อ่ะช่วงสุดท้ายของรายการครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำกันแล้วกันครับบทเพลงใหม่ของสาวเสียงพินจินตราพูนลาภจะออนวันที่ 26 พฤศจิกายนนั่นก็คือ
ผลงานเพลงก้อนหินก็มีหัวใจ ผลงานที่เฉียบขาดกินใจเนื้อหาเฉียบคม
ครับ
จากอาจารย์ปรีชาปัดภัยครับท่าน
ครับผม
อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจสาวเสียงพินจินตราผู้ลาบกันของเพลงพิมพ์ระดาได้ครับเด้อ
อ่ะ
เอาละเมื่อนี้ รุ่นกันว่าตอนเย็นๆบ่ายๆว่าสิได้พอที่เซอร์ผลงานเพลงก้อนหินที่มีหัวใจบอ
ครับผมอ่ะ
อย่าลืมกันแล้วกันด้วยครับเด้อตรวจกันหน่อยจังคนเองครับ
ครับ ตัวครับต่อบ้านนากับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตาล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 า
เฮ้
ตาตาตาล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 าเตาเตาเตา
ลาไปก่อนครับพี่น้องครับพอกันครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ